หน้าที่ของพระกับโยมก็อยู่ตรงนี้สนับสนุนกัน โยมก็สนับสนุนพระด้วยปัจจัยสี่ ด้วยจีวรอาหารบิณฑบาต ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค พระก็สนับสนุนญาติโยมด้วยการอบรมสั่งสอนธรรมะ สอนให้ ปฏิบัติธรรมกัน อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างพระกับญาติโยม มีแค่นี้แหละ ไม่ใช่มาทำวัตถุมงคลแจกมานั่งปกนั่งเป่ามานั่งอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของพระ ชอบมาให้พระทำเรื่องที่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ ให้เจิมรถบ้างให้ ไม่เจิมรถก็ขอให้นั่งหน่อยก็ยังดี ไม่นั่งก็ขอให้ถ่ายรูปสักหน่อยก็ยังดี โอ้มันอะไรอยู่ หน้าที่ของพระมีเพียงแต่อบรมสั่งสอนญาติโยมให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ นี่คือหน้าที่ของพระถ้าพระทำอย่างอื่นนี่อย่าไปสนใจเลย มันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าพระ แจกเครื่องรางของขลังแจกผ้ายันแจก สายสิญจน์แจกอะไรต่างๆแจกพระทุกข์พระธาตุอะไรนี้ อย่าไปสนใจ หน้าที่ของพระมีอย่างเดียวแจกธรรมะ ดูพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแจกอะไรไหมเคยศึกษาประวัติพระพุทธเจ้าดูไหมว่าเคยแจกตะกรุดไหมเคยแจก พระพุทธรูปไหมเคย แจกสายสิญจน์ไหม พระพุทธเจ้ามีแต่แสดงธรรมวันละ5 รอบ4 รอบเนี่ย บ่ายสอนญาติโยมเนี่ย ตอนค่ำสอนภิกษุสามเณร ตอนดึกสอนเทวดา ตอนเช้าก่อนจะออกไปโปรดสัตว์บิณฑบาตก็เล็งญาณดูว่าวันนี้จะไปสอนใครเป็นกรณีพิเศษ ไปโปรดใครเป็นกรณีพิเศษ เพราะจิตใจเขาอาจจะพร้อมหรือว่าชีวิตเขาจะต้องมีอันสิ้นสุดไป โดยเร็ว ถ้าไม่ไปช่วยเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะเสียโอกาส เช่นเจ็บไข้ได้ป่วย จะตายแต่ใจเขาพร้อมที่จะรับธรรมนี่ก็จะไปสอนเขา ให้เขาได้บรรลุธรรมก่อนตายเหมือนพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรลุธรรมก่อนตาย7 วัน เพราะคนใกล้ตายนี้จะเชื่อธรรมะง่าย คนที่ยังไม่ตายนี้มันคิดมันดื้อ บอกให้ไม่เที่ยวมันก็ไม่ฟัง แต่ถ้าคนใกล้ตายนี่บอกให้ทำอะไรทำหมด บอกให้พุทโธก็พุทโธ บอกให้ปลงก็ปลง แต่ถ้ายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่ตายนี่สอนยังไงก็ไม่ฟัง จะเอาแต่เงินอย่างเดียวจะเอาแต่เที่ยวอย่างเดียว มันก็เลยสอนยาก นั่นนี่คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทำหน้าที่เป็นตัวอย่างหน้าที่ของพระ ตอนต้นที่ก็ศึกษาตัวเองก่อนปฏิบัติตัวเองก่อน จนบรรลุจนสำเร็จแล้วทีนี้เป็นครูได้แล้วก็ไปสอนคนอื่นต่อ ท่านไม่ได้ทำอย่างอื่นให้กับญาติโยม ท่านมีแต่อบรมสั่งสอนญาติโยมให้ธรรมะอย่างเดียว เพราะให้อย่างอื่นมันไม่เป็นประโยชน์ให้แล้วมันไม่ได้ดับความทุกข์ใจ ให้สายศีลไปให้อาบน้ำมนต์ไปให้น้ำมนต์ไปให้อะไรไปมันของหลอกเด็กอ่ะ พวกเรามันชอบเป็นเด็กกันไม่ชอบเป็นผู้ใหญ่กัน ของจริงไม่ชอบชอบของปลอมกัน มันก็เลยยังทุกข์กันอยู่